ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าห้าเจ็ดราวกับแมลงวัน สุยหยุนพูดว่าไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอก ก็แค่คุณหนูของเราให้ฉันมาคอยอารักขาส่งคุณชายหลินหยุนก็เท่านั้นเอง เมื่อพูดจบ สุยหยุนก็กวัดแกว่งแขน เรือมังกรก็ลอยกลับไปทันที ในเมื่อเธอปรากฏตัวขึ้นและก็ทำการหยุดขัดขวางแล้ว นั่นก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องคอยอารักขาต่อไปอีก หลินหยุนเห็นฝ่ายตรงข้ามจากไป ก็ชะงักไปชั่วครู่จากนั้นก็พูดกับฉินหลันและโม่อยู่ว่าพวกเราก็ไปกันเถอะ ครึ่งวันผ่านไป ทั้งสี่คนก็ขึ้นเรืออีกครั้ง แต่ว่าเพราะหลินหยุนปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ รวมถึงกลิ่นอายลมหายใจเดิม ดังนั้นก็เลยไม่มีใครจดจำเขาได้ที่เกาะนกนางนวลนี้ก็มีผู้คนขึ้นเรือมาจำนวนไม่น้อย ทั้งหมดล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเซียนของแต่ละสำนักใหญ่ภายในเมืองนกนางนวล แน่นอนว่า ในจำนวนนั้นก็มีผู้ฝึกอิสระอยู่บ้าง หลังจากที่ขึ้นเรือแล้ว หลินหยุนก็เข้าไปในห้องพักส่วนตัวเพื่อที่จะเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝน เขาเพิ่งจะกลืนกินแก้วหินวิญญาณของพญาค้างคาวนั้นเข้าไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงไม่อยากที่จะเสียเวลาไปมากกว่านี้ ทุกคนขึ้นเรือเรียบร้อย และหลังจากที่ผู้อารักขาได้นับตรวจสอบจำนวนคนที่ขึ้นเรือแล้วเรือใหญ่ก็ค่อยๆขับเคลื่อนออกจากเกาะนกนางนวลอีกครั้ง มุ่งหน้าเดินทางไปยังเขตกลางฟ้า สำหรับหลินหยุน ตอนที่ผู้อารักขาได้ทำการตรวจสอบสถานะนั้นก็พบเข้าโดยตรง ขณะมองไปที่หลินหยุน ความตื่นตระหนกตกใจนั้นช่างมากมายเกินกว่าที่จะบรรยาย แต่หลังจากที่ตื่นตกใจแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม เดินออกไปจากห้องพักส่วนตัวของหลินหยุน เรือใหญ่ขับเคลื่อนมุ่งหน้าไปยังทิศใต้ ยังเหลือระยะเวลาการเดินทางอีกหนึ่งปีกว่า จะว่านานก็ไม่นานจะว่าเร็วก็ไม่เร็ว แต่หลินหยุนก็ไม่ได้ลดความระมัดระวังตัวลง ทำตามที่สุยหยุนได้เคยพูดเตือนเอาไว้ เฮยเฟิงของสมาคมออมชอมทะเลคือน้องชายแท้ๆของเจ้าสำนักพญาทะเล ถ้าเป็นเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นเรือใหญ่ลำนี้ก็เทียบเท่ากับว่าเป็นของทางเฮยเฟิงแล้ว แม้ว่าก่อนหน้านี้เฮยเฟิงเหมือนอยากที่จะกำหนดกรอบความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับสำนักพญาทะเล แต่ดูแล้ว ใครก็ไม่กล้าที่จะกระทำจริงๆเป็นแน่ ด้วยสถานะของสำนักพญาทะเล ในเกาะนกนางนวลแห่งนี้ในบริเวณทะเลไม่สิ้นแห่งนี้ แม้ต่อให้เป็นถึงสำนักเลือนรางเองก็ยังคงมีความหวาดกลัวอยู่บ้าง ไม่อยากที่จะทะเลาะหักหน้าฝ่ายตรงข้ามอย่างเป็นจริงเป็นจัง นั่นแสดงว่าสำนักพญาทะเลนั้นมีความแข็งแกร่งมากขนาดไหน แต่เมื่อเดินทางไปนานหลายเดือนแล้วพวกคนของสมาคมออมชอมทะเลนั้นก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเลย เขาถึงขนาดทำการสำรวจเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่พบแม้แต่เงาของพวกคนเหล่านั้น สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ครึ่งปีผ่านไป ในที่สุดเส้นชายฝั่งทะเลที่ยาวไร้ขอบเขตนั้นก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าแล้ว เขตกลางฟ้า ในที่สุดก็ใกล้จะถึงแล้ว แม้ว่าเวลานี้จะยังคงอยู่ในทะเลไม่สิ้น แต่ระดับความหนาแน่นของชีทิพย์ในอากาศนั้นมีมากกว่าทางเขตเหนือแล้ว นับตั้งแต่ที่เห็นเส้นชายฝั่งทะเลที่ทอดยาว เรือใหญ่ก็ยังคงขับเคลื่อนอยู่อีกสองเดือน ถึงจะได้เข้าใกล้ชายฝั่ง และเมื่อยิ่งเข้าใกล้กับพื้นดินมากขึ้น ชี่ทิพย์ในอากาศนั้นก็จะยิ่งมีความหนาแน่นมากขึ้น สภาพกลิ่นในอากาศโดยทั่วไปเต็มไปด้วยกลิ่นหอมหวาน วันนี้ ในที่สุดเรือใหญ่ก็ได้เข้าเทียบชายฝั่งแล้ว บนเรือก็มีเสียงตะโกนโห่ร้องแสดงความยินดีดังขึ้นเป็นระยะ เขตกลางฟ้า ใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้นสามปี ในที่สุดก็ผ่านพ้นอันตรายความเสี่ยงจนมาถึงที่หมายแห่งนี้แล้ว พวกคนเหล่านี้โชคดีเป็นอย่างมาก เพราะมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องตายลงในระหว่างการเดินทาง ร่างศพถูกฝังอยู่ท่ามกลางทะเลไม่สิ้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งในบริเวณที่ห่างออกไปนับพันลี้ด้านหลังของเรือใหญ่นั้น หลังจากที่รอให้เรือใหญ่เทียบท่าชายฝั่งทะเลแล้ว ร่างที่ใหญ่มหึมานั้นก็หยุดการติดตามลง หลังจากที่หยุดพักสักชั่วครู่แล้วก็ได้ย้อนกลับไปยังทะเลไม่สิ้น ส่วนทางหลินหยุนก็ได้พาฉินหลันกับโม่อยู่รวมถึงสาวน้อยซินเอ๋อ เดินออกมาจากห้องพักในเรือ สัมผัสกับชี่ทิพย์ที่หนาแน่นในอากาศ หลินหยุนอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นหวั่นไหว สถานที่แห่งนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับเขตเหนือแล้ว และก็เดินจากไปทันที โดยหลังจากที่พวกเขาจากไปประมาณครึ่งวัน กลิ่นอายลมหายใจของยอดฝีมือก็พุ่งตรงมาจากทางด้านหลัง โดยได้ล็อกเป้าหมายไว้ที่ร่างของหลินหยุน หลินหยุนดวงตาเบิกกว้างและพลันพูดกับโม่อยู่ด้วยเสียงหนักแน่นว่า พาพวกหล่อนทั้งสองหนีไปก่อน แม้ว่าโม่อยู่จะสัมผัสไม่ได้ แต่เห็นถึงความจริงจังของหลินหยุนในเวลานี้จึงไม่พูดพร่ำอะไรรีบคว้าตัวของฉินหลันและซินเอ๋อเหาะเหินไปยังเบื้องหน้าอย่างรวดเร็ว ฝ่ายตรงข้ามนั้นคือยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนปลายคนหนึ่ง เห็นว่าหลินหยุนหยุดการเคลื่อนไหวส่วนหญิงสาวสามคนนั้นได้จากไปแล้ว ชายชราก็ไม่ได้ร้อนใจอะไร เพียงแค่กวาดสายตามองไปยังหญิงสาวทั้งสามคนที่หลบหนีไปเล็กน้อย แล้วก็เบนสายตากลับมาและจ้องมองไปยังหลินหยุน นายคือหลินหยุน คือหลินหยุนผู้ที่มีความบาดหมางกับคุณชายเฮยเฟิงนั่นใช่ไหม น่าจะไม่ผิดตัวละสิ คนผู้นี้ไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเซียนที่อยู่บนเรือ แต่รอคอยอยู่ที่นี่มาโดยตลอด เพราะว่าบนเรือนั้น หลินหยุนไม่เคยเห็นคนนี้มาก่อน ยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนปลายบนเรือนั้น ทั้งหมดมีเพียงไม่กี่คน สำหรับพวกคนเหล่านั้นหลินหยุนเคยตรวจสอบรายละเอียดมาบ้างแล้ว หลินหยุนพยักหน้าและพูดว่า นายก็เป็นคนของสมาคมออมชอมทะเลด้วยเหรอ ชายชราได้ยินดังนั้นก็ยิ้มและพูดขึ้นว่า ไม่ใช่ฉันไม่ใช่คนของสมาคมออมชอมทะเลฉันเป็นผู้บำเพ็ญเซียนของสำนักพญาทะเลรับผิดชอบเรื่องส่วนใหญ่ในบริเวณท่าเรือแห่งนี้ แต่ในเมื่อนายได้ล่วงเกินคุณชายเฮยเฟิง ฉันเองก็ต้องพักเรื่องราวที่ฉันต้องจัดการลงไปเสียก่อน เพื่อจะกำจัดนายให้สิ้นซาก โอเค ในเมื่อตอนนี้ก็ได้ยืนยันสถานะกันอย่างแน่ชัดแล้วงั้นก็ไม่ต้องมาเสียเวลากันต่อไปอีก อย่างนี้แล้วกัน ฉันจะให้โอกาสนายสักครั้งหนึ่ง หากนายเลือกที่จะฆ่าตัวตายฉันก็จะปล่อยร่างศพของนายไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หลินหยุนส่ายศีรษะเล็กน้อย ผู้บำเพ็ญเซียนเขตกลางฟ้าต่างก็โง่เขลาและกำเริบเสิบสานอย่างนายทั้งหมดเลยเหรอ ชายชราได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเห่อเห่อไม่ใช่หรอก แต่ฉันรู้สึกว่า ต่อให้ฉันจะกำเริบเสิบสานต่อหน้าเด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างนายบ้างแล้วก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย เมื่อพูดจบ ชายชราก็ชักกระบี่ยาวที่อยู่ในมือออกมาทันที แล้วก็ฟาดฟันเข้าใส่หลินหยุน ชี่กระบี่แผ่กระจายไปทั่ว ทันใดนั้น เบื้องหน้าของหลินหยุนก็กลายเป็นสีดำมืดมิดอย่างไร้ขอบเขต ไม่ทันที่จะได้ลงมือเลย จึงรีบเหาะถอยหลังออกมา แต่ชี่กระบี่นับไม่ถ้วนก็ได้ฟาดฟันไปที่ร่างของเขาแล้ว ชั่วพริบตาเดียว ร่างของหลินหยุนก็เกิดบาดแผลขึ้นนับร้อยจุด เลือดก็ไหลเปรอะเปื้อนไปบนชุดคลุมของเขาจนกลายเป็นสีแดงแล้ว สีหน้าท่าทางของหลินหยุนก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันใด ผู้ที่อยู่เบื้องหน้านี้แข็งแกร่งอย่างมาก ผู้นี้คือผู้บำเพ็ญเซียนแดนจิตปฐมตอนปลายอย่างแท้จริง อีกทั้งระยะเวลาที่เข้าสู่แดนจิตปฐมตอนปลายนั้นก็ต้องนานมากแล้วด้วย นี่คือยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนปลายที่แข็งแกร่งคนหนึ่งอย่างแน่นอน หลินหยุนสีหน้าเคร่งขรึม วันนี้เห็นทีว่าคงจะต้องต่อสู้อย่างเป็นจริงเป็นจังแล้ว เห็นชุดคลุมของหลินหยุนเปรอะเปื้อนเลือดจนกลายเป็นสีแดงแล้วชายชราก็ยิ้มเยาะ เป็นอย่างไรบ้างที่จริงแล้วฉันหวังดีกับนาย ฉันอยากให้นายฆ่าตัวตายเอง ซึ่งถือเป็นการเมตตาต่อนายอย่างที่สุดแล้ว หลินหยุนสูดหายใจลึกฉันน่าจะไม่ต้องการ เมื่อพูดจบ ก็พลันกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายแวบไปในอากาศ วินาทีถัดมา ร่างรางของเซียนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น ในมือของร่างรางของเซียนมีกระบี่ยักษ์เล่มหนึ่งและได้ฟาดฟันออกไปทันที พลังของกระบี่สั่นสะเทือนไปทั่วปฐพี เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงทำให้พวกผู้บำเพ็ญเซียนที่กำลังเดินผ่านหรืออยู่บริเวณนั้นต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปรีบหันมามองทางด้านนี้ เมื่อเห็นร่างรางของเซียนนั้นแล้ว ต่างก็อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจลึก ส่วนชายชราที่ถูกพลังของหลินหยุนล็อกเป้าหมายเอาไว้นั้นดวงตาที่แก่ชราก็กระพริบติดต่อกันอย่างไม่หยุด ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งห้าห้าแปดย่ำฟ้าเก้าทีถูกทำลาย กระบี่ทิ่มแทงออกไปชั้นฟ้าชั้นดินก็เปลี่ยนสีไปทั้งหมด นี่คือครั้งแรกที่หลินหยุนแสดงกระบวนท่าดาบสกัดนภาอย่างเต็มกำลังหลังจากที่เขาเข้าสู่แดนจิตปฐมแล้ว พลังอานุภาพที่น่าสะพรึงกลัวในเวลานี้ ได้ยกระดับขึ้นอย่างสูงสุดอีกครั้ง ชั้นฟ้าชั้นดิน เหมือนกับว่าไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว มีเพียงแค่กระบี่ที่ทรงพลังเล่มนี้เท่านั้น ชี่กระบี่พัดโหมกระหน่ำโดยที่ไม่ปล่อยโอกาสให้ชายชรานั้นตั้งหลักรับมือได้เลย พลังกระบี่ที่ทรงอานุภาพไร้ขีดกำจัดได้ฟาดฟันไปที่ร่างกายของฝ่ายตรงข้ามในทันที ชายชราร้องโอดครวญเสียงดัง และกระอักเลือดออกมาโดยพลัน ซึ่งร่างกายก็กระเด็นลอยไปไกลนับพันเมตร ทะลุทะลวงจนเกิดเป็นบาดแผลที่บริเวณทรวงอกของเขา ทำให้เลือดไหลทะลักออกมาอย่างไม่หยุด ชายชราไออย่างรุนแรง เพราะถูกหลินหยุนลงมือโจมตีอย่างกระทันหัน ไออยู่สักพักหนึ่ง จึงค่อยๆลุกยืนขึ้นในอากาศ สายตาที่แก่ชราแฝงไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจอย่างรุนแรง หลังจากที่ถอนหายใจแล้วชายชราก็มองไปที่หลินหยุนและพูดว่ามีหน้าหลัดที่สามารถทำให้คนของสำนักเลือนรางมาออกหน้าแก้ไขสถานการณ์ให้กับนายได้ ดูเหมือนว่าภูมิหลังของนายจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่อย่างนั้นคงจะไม่สามารถมีอิทธิฤทธิ์แสนยิ่งใหญ่ที่แข็งแกร่งทรงพลังระดับนี้ได้ ที่ฉันติดตามนายมาจนถึงที่นี่แล้วจึงตัดสินใจลงมือนั้น อย่างแรกเป็นเพราะว่าต้องการหาสถานที่เปลี่ยว แบบนี้จึงจะไม่เป็นที่สนใจของคนจำนวนมาก อย่างที่สองก็เพื่อต้องการดูว่าจะมียอดฝีมือมารอต้อนรับนายบ้างไหม ถ้าหากมีฉันเองก็จะไม่ลงมือ ดังนั้นจึงรอให้เดินมาถึงที่ตรงนี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจากสถานะของนายคงจะไม่ได้มีภูมิหลังที่ธรรมดาเป็นแน่ ที่ไม่มีคนมาคอยต้อนรับน่าจะเป็นเพราะนายรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นล่ะสิ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไอ้หนุ่มพูดตรงๆเลยว่านายแข็งแกร่งมากจริงๆ อิทธิฤทธิ์แสนยิ่งใหญ่ที่นายได้แสดงออกมาเมื่อครู่นี้นั้นแข็งแกร่งทรงพลังอย่างบอกไม่ถูก เห็นได้ชัดว่าพลังบำเพ็ญของนายก็ยังไม่ถึงแดนจิตปฐมตอนกลางเลย แต่หลังจากที่แสดงพลังออกมาแล้ว คิดไม่ถึงว่าแม้แต่ฉันเองก็ยังได้รับบาดเจ็บ นายไม่เลวเลย ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกแปลกใจขึ้นแล้ว ผู้เก่งกาจอัจฉริยะอย่างนายนี้ตกลงมาจากสำนักไหนกันแน่ เมื่อดูจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่นายแสดงขึ้นเมื่อครู่นี้ก็ไม่ใช่วิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเก้าสำนักใหญ่ สำหรับพวกสำนักที่อ่อนแอกว่าเก้าสำนักใหญ่อยู่เล็กน้อยนั้น อย่างน้อยฉันเองก็พอเข้าใจถึงรายละเอียดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ไอ้หนุ่ม หรือว่านายจะช่วยคลายความสงสัยให้กับฉันหน่อยสิ หลินหยุนถือดาบเฮาเทียนยืนอยู่บนอากาศ แต่กลับไม่อยากที่จะเอ่ยปากขึ้น ชายชราเห็นดังนั้นก็หัวเราะเล็กน้อยแล้วตนเองก็พยักหน้าและพูดว่า ตกลงในเมื่อไม่อยากจะพูดงั้นก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ถ้าหากนายมีพลังความสามารถเพียงแค่นี้แล้วล่ะก็ อย่างนั้นวันนี้นายคงจะหมดหนทางที่จะหลบหนีไปได้แล้ว ชีวิตของนายจะต้องตกอยู่ในกำมือของฉันแล้ว อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แบบนั้นแม้ว่าจะมีพลังอานุภาพที่แข็งแกร่งอย่างมาก แต่เมื่อพิจารณาจากพลังบำเพ็ญของนายแล้วแสดงออกมาครั้งหนึ่งก็คงถึงขีดจำกัดแล้วล่ะสิ หลินหยุนถอนหายใจและพูดว่า นายพูดมากเกินไปแล้ว เมื่อพูดจบ หลินหยุนก็ก้าวกระโดดขึ้นอีกครั้ง ร่างกายกระพริบแวบหายไป กลางอากาศก็ปรากฏบันไดเก้าขั้นที่ว่างเปล่าขึ้น ย่ำที่หนึ่ง ย่ำที่สอง ย่ำที่สาม ย่ำที่สี่ หลินหยุนย่ำก้าวขึ้นไป ในทุกย่ำก้าวนั้นในอากาศก็เกิดระเบิดเสียงดังตูมตามขึ้น ชั้นฟ้าชั้นดินสั่นสะเทือนเลือนลั่น โดยในทุกก้าวของเขาที่ย่ำลงนั้น พลังอานุภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้ร่วงตกลงมาจากความว่างเปล่า แต่ละย่ำก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ขณะที่หลินหยุนย่ำก้าวที่สี่นั้น ชายชราได้ถูกกดทับจนต้องย่อตัวลงแล้ว พลังกดทับที่มองไม่เห็นอันน่าสะพรึงกลัว ทำให้เขาไม่สามารถยืนตัวตรงได้แล้ว เวลานี้ ชายชราได้เกิดการสั่นเทาอย่างรุนแรงไปทั้งร่างกาย สีหน้าก็ขาวซีดลงไปอย่างที่สุด เหนือศีรษะของเขา ในร่างกายของเขา ราวกับว่ามีพลังอานุภาพที่แข็งแกร่งตกทับลงมาใส่อย่างไม่หยุด ต่อให้จะขับเคลื่อนพลังบำเพ็ญอย่างบ้าคลั่งเพื่อที่จะต่อต้าน แต่พลังกดทับนี้ได้กดทับใส่เขาอย่างรุนแรงและหนักหน่วงมาก ถึงขนาดที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะสามารถยืนหยัดได้อีกนานเท่าไหร่ อีกทั้งในขณะนั้นยังมีพลังอย่างอื่นอีกไม่น้อย ที่กำลังกัดกินตัวเขาอย่างไม่หยุด ในขณะนั้นเอง หลินหยุนได้ย่ำที่ห้า ขณะที่ย่ำที่ห้าออกไปนั้น หลินหยุนก็กระอักเลือดออกมาอย่างกระทันหัน สีหน้าขาวซีดอย่างมาก แต่ว่า บนบันไดขั้นที่ห้านั้น เหมือนจะมีพลังต่อต้านที่รุนแรง ไม่อยากให้เขาย่ำเท้าลงมา บนร่างกายของเขา บนขาของเขา ต่างก็ปรากฏรอยแตกขึ้น ในขณะนั้น เขาก็รับรู้ได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของหลินหยุนอย่างแท้จริง เริ่มเผาผลาญเลือดสารจริงอย่างบ้าคลั่ง ลมหายใจของเขาก็พุ่งปะทุขึ้นอย่างรุนแรง จากการที่ลมหายใจเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น รอยแตกบนร่างของเขาก็เริ่มหยุดลง ร่างกายของเขาที่เหมือนกับได้ถูกกดทับอยู่บนพื้นก็ค่อยๆที่จะลุกยืนขึ้นมาได้แล้ว และแฝงไปด้วยความบ้าคลั่ง ชายชราตะโกนเสียงแข็งว่า ไอ้หนุ่มไม่ว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของนายจะน่าสะพรึงกลัวมากขนาดไหน แต่ความห่างของขั้นแดนของเราทั้งสองนั้นไม่ใช่ว่านายจะสามารถใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาทดแทนกันได้โดยง่ายหรอก นายไม่สามารถที่จะสังหารฉันลงได้ นายไปตายซะเถอะ เมื่อพูดจบ ชายชรานั้นก็พลันเงยหน้าขึ้นและอ้าปากกว้างจากนั้นก็พ่นลูกปัดสีดำออกมาจากปากของเขาในทันที เมื่อลูกปัดสีดำถูกพ่นออกมาจากปาก ก็ระเบิดเสียงดังตูมตามขึ้น เป็นพลังระเบิดที่มหาศาล ทำให้พลังกดทับที่มองไม่เห็นนั้นแหลกสลายไปในทันที ในขณะเดียวกัน ชายชราผู้นั้นก็ปล่อยพลังหมัดออกไป ด้วยอานุภาพที่รุนแรงทรงพลัง กลางอากาศหลินหยุนที่กำลังเผาผลาญสารจริงเลือดอยู่นั้นเดิมทีก็อ่อนกำลังมากแล้ว ในขณะนั้นเอง ได้ถูกโจมตีเข้าใส่ก็เลยทำให้กระอักเลือดออกมาโดยพลัน พลังของเขาไม่สามารถที่จะยืนหยัดแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ย่ำฟ้าเก้าทีได้อีกแล้ว บันไดที่ว่างเปล่าใต้ฝ่าเท้า ก็ได้สูญสลายหายไปทันที ร่างกายของหลินหยุนราวกับว่าวที่เส้นเชือกขาดอย่างไรอย่างนั้น ร่วงตกลงมาอย่างรวดเร็ว ขณะนั้น เขาเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ จึงร่วงตกลงจากความสูงนับพันเมตร หลินหยุนพยายามสูดชี่แท้ แล้วก็กลืนโอสถเข้าไป จึงทำให้สามารถทรงตัวอยู่ได้บ้าง ส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง เนื่องจากพลังกดทับนั้นได้สูญหายไปแล้ว ชายชราแห่งสำนักพญาทะเลจึงได้เร่งสูดลมหายใจอย่างหนัก แม้ว่าขณะที่เขาเผาผลาญสารเลือดจริงแล้วสามารถทำลายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ย่ำฟ้าเก้าทีของหลินหยุนลงได้ แต่ว่า ในเวลานี้ดวงตาอันแก่ชราของเขาก็แดงก่ำไปทั้งหมด เพราะว่าเมื่อครู่นี้ ตัวเขาเองรู้สึกได้ถึงรสชาติของความตายแล้ว ช่างน่ากลัวจริงๆ ช่างไม่น่าเชื่อซะเหลือเกิน เขาเองก็ไม่อยากที่จะเชื่อเลยว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่น่าสะพรึงกลัว และความรู้สึกที่ใกล้จะตายอย่างที่สุดนั้น จะเกิดขึ้นมาจากเด็กหนุ่มที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมที่อยู่เบื้องหน้านี้ ส่วนทางหลินหยุน หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา เขาได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจคนแรกที่แม้แต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ย่ำฟ้าเก้าทีก็ยังถูกทำลายลงไปได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ